เราสุ่มมาเยอะวันนี้นะครับผมนะสุ่มได้เยอะนะครับผมอุ้ย K มาเต็มแผงครับ ไหลน้อยๆไหลนานๆครับผมสวยๆเลยแบบนี้ยกแผงมา ยกแผงครับผม 5,800 เป็นไงท่านผู้ชมเป็นไง ไม้เดียวคุ้มครับผม 5,800 อ่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคผมก็สวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ซอสค่าย PG เกมเรามาอยู่ในเกมอาแปะนะครับผมวันนี้กับทุน 540 ตามเวลา bonus time อัตราการแตกของโบนัสอยู่ที่ 90% นะครับผมท่านผู้ชมเนาะโอเคเพื่อไม่การเสียเวลานะครับผมทำการเปิดเทอร์โบไล่ step bet 20 ก่อนเลยแล้วกันนะครับ auto ไป 20 หมุน นะครับผมท่านผู้ชมไล่ auto ไปก่อนแล้วกันสำหรับ bet 20 ของเราเนาะ <coughs> โอเคมาครับผมแบบนี้สวยๆครับ จัดมาต่อโอ้โหไหลครับผม เฮ้ย bet 20ไหลเฉย โอเค เฮ้ย เฮ้ยมาพอละ bet 20เข้าครับ94เข้าสวยๆครับ โอเคขึ้น bet 60เลยนะครับลุยนี่ไง ขึ้น bet 60ปุ๊บก็มาปั๊บ ขึ้นปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับสำหรับ bet 60อุ้ย scatter 3ตัว โอเคมาครับผมยกแผงไป36สวย scatter 4ตัวมาเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมทุนเหลือ218ครับผม สุ่มการหมุนเลยแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมเนาะ มา 10นะครับผมท่านผู้ชมต่อครับผม ตัวคูณเราจะใช้เป็นตัวเดิมนะครับผมท่านผู้ชมเนาะ โอเค12ครับ14การหมุนจะได้ไหม ต้องได้อยู่แล้วป้าจังหวะนี้ สวยๆครับโอเค16การหมุน พอละพอละ16การหมุนโอเคครับผมได้เฉย ตัวคูณเราจะไม่ยุ่งนะครับผมนะ เน้นจำนวนแล้วกันนะครับผม16การหมุนนะครับผม8ตัวคูณ โอเค หมายแรกเข้าครับผม24และไหลครับผม192สวยๆครับผม200โอเค โอเคฟรีไป13การหมุน จัดมาเคสวยๆ192ครับผม อีก12การหมุนนะครับผมอีกเยอะนะครับผมนะ เราสุ่มมาเยอะวันนี้นะครับผมนะสุ่มได้เยอะนะครับผมอุ้ยเคมาเต็มแผงครับ ไหลน้อยๆไหลนานๆครับผมสวยๆเลยแบบนี้ยกแผงมา ยกแผงครับผม 5,800 เป็นไงท่านผู้ชมเป็นไง ไม้เดียวคุ้มครับผม 5,800 อ่ะ 6,312 super mega ครับผมเอ้ยรางวัล <laughs> ระดับซูเปอร์ครับผม โอเค เคมาต่อ โอ้โห ไม่มา 10 การหมุน โอ้โห เยอะนะ เขียวมาข้างบนอะ เขียวมาหน่อย เขียวมาหน่อย ไม่เข้าครับผม 192 เคมาครับผมเต็มแผงไป 768 โอเคครับผม บวกมาเพิ่มอีก 700 โอเค ฟรีไป 6 การหมุนครับ 5 การหมุน 4 การหมุน โอ้โห ฟรีหมดเลยเหรอ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าฟรีหมดเลยอะ เคมาหน่อย 384 บวกมาเพิ่มนะครับผม โอเค บวกมาเพิ่มอีก 384 อีก 2 การหมุนของเรา 2 การหมุนสุดท้ายของเรา นี่เจเข้ามาให้ครับผม สวยๆ 96 ลุยกันต่อ หมุนสุดท้ายเต็มแผงครับ 2,800 หมุนสุดท้าย 2,800 ครับผม เอมาต่อเนื่องไหม ไม่มาครับผม เดี๋ยวเรามาดูรางวัลรวมกันดีกว่าครับ รางวัลเมกะนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรางวัลรวมกันครับผมว่าจะบินอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมจะถึง 10,000 หรือเปล่านะครับ 11,040 ครับผมกดรับเลยแล้วกันนะครับผมนะ โอเค รวมทุนอยู่ที่ 11,258 นะครับผมนะ ทุนหลักร้อยเบ็ดหลักสิบจัดมาขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะโอเค คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย